ช่องน้องมุกแซแหน่นะคะ อันนี้เป็นวิธีการกินนะคะ ชาวบ้านแบบ
ช่องน้องมุก
เป็นแบบว่าไงนะคะ กินแบบเรียบง่ายอะค่ะ สบายสบายเรียบง่าย
ดูราพนักงาน
<laughs> อันนี้คือเจ้าของร้านนะคะ
โอ้
ออกหลายคลิปแล้วค่ะ ออกออกในช่องมุกอะหลายหลายคลิปแล้วค่ะ
พอออกสองมันเนี่ยมันก็บอกว่า มีรูปเจ้าของอยู่นั่นน่ะค่ะไปกด subscribe ให้มันเด้อเดี๋ยว
เอาเจ้าสองร้านกับเบิ้งเนาะยามอาบน้ำก็กดทิมไว้
บ่ต้องกดตัว
<laughs> ยามอาบน้ำก็กดเบิ้ง
บ่ต้องกด subscribe ตัวเฮาถอนกด subscribe เลย
ปั๊ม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 ยอดวิว
เอาอีหลีเหรอ
เพื่อกับกดเบิ่งอายุสองคลิป
บอ
เบิ่งให้ไป
บอ
บอเบิ่งให้พี่ว่า
อืมนี่นั่นบ่เคยเบิ่งจักเที่ย
ยามอาบน้ำกดทิมไว้เลย
มันอยู่ใส่กดติดตามนอนจากเบิ่งอีหยัง
อืม
ยามอาบน้ำเขาบ่ได้เฮ็ดหยังเขาบ่ได้เบิ่งแล้วกดทิมเลย กดเลยกายมัน
บ่
อาบน้ำก็ต้องเปิดเพลงฟังในหมุก
ไปเอง บ่ข่อยสิบ่ก่อนอาบน้ำข่อยสิเปิดอยู่ประมาณสองคลิปให้มันให้มันจังได๋ล่ะคลิปนี้จบมันสิอัตโนมัติ
มึงเคยได้ยินบ่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เป็นเรื่องของปู
โอ
กำลังฟังเพลงนี้
้ เอาเพลงนี้มุกก้มน้องนอนเด้
อืมก็หูอยู่
ลิขสิทธิ์ที่พี่ภาพบ่กันโอ้ส่องข่อย คนติดตามสิบคน
พอแล้วเอ้ยโยกยางไปจก
เอาจะพันทำไมล่ะ จะเป็นไรล่ะ
Me Mook พี่พาพี่พาเดินออกมานี่มาเบิ่งอันนี้
นะ
เดินไทย
เจนค่ะโหลค่ะ
บ่ทัน
หนูชื่อบอลอะไรมึงก็ชัดเจน
ตัดตัดเอา